สวัสดีครับ นี้พบกับผมกันต์เชียงใหม่นะ วันนี้ได้พระไพรีพินาศนะ เป็น เนื้อทองคำบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมเนี่ยดูสิ่งแรกเลยนะครับ เราดูที่ซอกแขนซ้ายมือเราเลยนะ เนี่ยจะมีเส้นขีดนะครับ อย่างนี้เลยนะ นี่ขนาดพระแบบใช้นะห้อยมานะครับ หูขาดเลยนะ นะครับนะ แล้วก็ดูเส้นวิ่งต่างๆนะในตามตัวหนังสือนะครับ นะครับ นี่นะครับเนี่ยตรงช่วงนี้นะเห็นไหมวิ่ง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 ลงมานะ นะครับ อ่าแบบนี้นะ แล้วขอบเนี่ยดูถ้าดูถ้าองค์ที่สวยเนี่ยจะเป็นรอยรอยเลื่อยนะ นี้ด้านหลังก็สึกนะครับ ก็มีหลายบล็อกนะประมาณจำไม่ได้นะสามบล็อกหรือสี่บล็อกนะวันนี้บล็อกกากนะครับน่าจะบวยนะครับนะ นะครับบวยสุดในบล็อกนิยมอะไรเงี้ยนะครับสวยๆสามสี่แสนนะ นะครับ สวยมากๆก็เพิ่มไปนะครับนะ นะครับ นี่แบบนี้ หลายๆหมื่นนะครับ ไม่ถึงแสนนะยินดีรับเช่านะแบบนี้นะครับ แม้ว่าจะสึกนะครับ นี่ นะครับ ใครเจอก็ส่งรูปมาดูได้นะ ถ้าทองคำบล็อกนี้จะแพงสุดนะครับนะลงยาเนี่ยจะไม่ถึงตัวหนังสือจะไม่ลงในหนังสือนะครับสำหรับบล็อกนิยมนะ ดูง่ายๆก่อนนะ วิธีดูเบื้องต้นนะครับ นะแล้วค่อยมาดูตรงซอกแขนนะครับนะ นะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะ ยินดีรับเช่านะครับ ดูเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะ ยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ